ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีนะคะน้องอะนะคะแนะนำตัวเองหน่อยนึงค่ะ
ค่ะ ก็ชื่อแก้วใจเพชรกล้าจนนะคะ อยู่เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมค่ะ แล้วก็ประจำอยู่ที่บวรราชธานีอโศกค่ะ
ค่ะก็เห็นบอกว่ารับผิดชอบเรื่องสื่อโซเชียลทั้งหลาย
ใช่ค่ะ คือตั้งแต่เข้ามาเป็นแพทย์วิถีธรรม แล้วก็ตั้งแต่รู้จักพี่น้องชาวอโศกก็10 กว่าปีแล้วค่ะ ก็รับผิดชอบสื่อมาตลอดเวลาเลย
อืม เออแล้วไม่ได้เรียนมาทางนี้ได้ข่าว
ไม่ได้เรียนค่ะ ก็เป็นการครูพักลักจำ
ค่ะ
การเรียนจากความดีของตัวเองก็คือจะมีผู้มีความรู้ความสามารถแบบมาคอยแบ่งปันแล้วเราก็เรียนตามเขาสอบถามบ้างค่ะ
อืม อือฮึ ก็ถือว่าเก่งนะใช่ไหมคือถ้าเราไม่ได้เรียนมาเพราะว่าบางคนนี่บางทีกว่าจะเข้าใจกับมันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช้เวลาพอสมควรแล้วหน้าที่รับผิดชอบน้องอาร์ตทำอะไรบ้างอะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะติดตามอาจารย์หมอเขียวค่ะไปทำสื่อทุกค่ายทั่วประเทศค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีพี่น้องทีมงานจิตอาสาหลายๆส่วนทุกภาคส่วนที่คอยช่วยกันจัดสรรบริหารสื่อในด้านต่างๆด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็หลักๆก็คือทำการถ่ายทอดสดองค์ความรู้ต่างๆ แล้วก็ภาพประวัติศาสตร์ต่างๆค่ะ แล้วก็มีพี่น้องหลายๆท่านคอยช่วยเหลือด้วย
อืมก็คือเวลาสมมติอาจารย์หมอเขียวไปเปิดค่ายน้องอาร์ตก็เป็นคน ควบคุมเขาเรียกอะไรควบคุมรายการการผลิตใช่ไหมคะที่มันจะออกไป
ค่ะ ค่ะ
ต่อคนอื่นที่ไม่ได้มาอบรมใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็เรียกว่าแบ่งเบาภาระหน้าที่กันคือในการเดินทางไปทำงานแต่ละค่ายนี่ก็มันพื้นที่ไกล
ค่ะ อืม
และเราก็ไปได้จำนวนน้อยคน
ค่ะ
ดังนั้นบุคลากรเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะทำสื่อนั่นคือ แต่ละคนต้องเป็นทุกอย่างค่ะ
ต้องเป็นทุกอย่าง นะก็คือ
ฝึกฝนทุกอย่าง กสิกรรมก็ต้องทำ
สื่อก็ต้อง
สื่อก็ต้องทำ
ทำ
บรรยายก็ต้องได้
อ่า
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็ต้องได้ เรียกว่าแบบเราต้องทำทุกด้าน แต่เรียกว่าเป็นความโชคดีที่มีครูบาอาจารย์ที่ดีที่คอยมีการบำเพ็ญที่เป็นประโยชน์ให้เราได้เรียนรู้ จริงๆเราก็ไม่ได้เป็น แต่การเรียนรู้ปฏิบัติจริงในทุกๆวันนี้คือทำให้เราเป็นคนที่มีความรู้จริงตามความเป็นจริงตามที่พ่อครูสมณโพธิรักษ์พ่อหลวงรัชกาลที่10ได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้ทำค่ะ
พูดถึงความสำคัญของสื่อตอนนี้มันก็ไปเน้นหนักทางโซเชียลมีเดียแล้วทีนี้มันวิธีการที่เราจะไป โอ้โหมันยังไงบ้างเนี่ยมันเยอะจนแบบ ใช้วิธียังไงของหนูนี่ส่วนตัวนี่มีกี่ account มีอะไรบ้างคะ
คือจริงๆก็รับผิดชอบหลักๆก็หมอเขียวแฟนคลับนะคะ
ค่ะอ๋อมาเก็บแฟนคลับ
แต่จริงๆก็มีช่องอื่นกระจายหลากหลายเยอะมาก
น้องๆ ทีมกระจายหลากหลาย
แต่เราทำคนเดียวไม่ได้ แต่การมาทำงานร่วมกับหมู่มิตรดีเนี่ยหลายๆท่านทำให้งานมันผ่านไปได้ แต่จริงๆถามว่าสื่อทำยังไงมันจะออกไปได้เยอะกระจาย จริงๆเราเป็นสื่อทำงานฟรีนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้โฆษณาด้วย แล้วการทำงานสื่อที่สำคัญนะคะ ก็คือว่า ตัวเราเองต้องลงมือทำค่ะ ไม่ใช่หวังให้ใครต้องทำ ถ้าเราลงมือทำ สื่อสารความจริงไปเรื่อยๆ ผู้ที่เห็นประโยชน์ ผู้ที่เห็นคุณค่าของเนื้อหาสาระสำคัญสิ่งเหล่านี้ เขาก็จะมาร่วมเอง เพราะว่าเราไม่ได้มีเป้าหมายในการที่แบบบังคับใครว่าเราต้องมาเชื่อเรานะ ไม่ใช่ แต่ให้เขามาตามปัญญาตามคุณงามความดีของเขานะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่า พี่น้องที่เข้ามาหรือติดตามของเราเนี่ยเป็นญาติพี่น้องเราจริงๆนะมันคัดกันด้วยตรงนี้ค่ะ
อืม
รู้สึกว่ามันทำงานง่ายมาก
อืม
แล้วการทำงานสื่อไม่ยาก
อืม
มีแค่ใจลงมือทำ แล้วต้องมีน้ำอดน้ำทน
อืม
แล้วเรารู้จักอ่านใจเราด้วยนะ ทำสื่อชอบใจไม่ชอบใจอะไร แล้วเราเรียนรู้การปฏิสัมพันธ์ แล้วก็ปฏิบัติที่ใจเราเป็นหลัก คือไม่ได้เอาที่ใคร แต่เราฝึกที่เราว่า เอ๊ะ งานมันจะเกิดดีหรือไม่ดีเนี่ย เราก็ทำเต็มที่แล้วนะ
อืม
ผลมันจะเกิดยังไงก็ได้ แต่เราเนี่ย เรามีความสุขได้ไหมกับสิ่งเหล่านี้ มันสำคัญมากกว่า และที่สำคัญสื่อก็ ทำงานหนักกันนะ
ค่ะ
ทั้งวี่ทั้งวันแบบเรียกว่าพี่น้องนอนเที่ยงคืนก็ต้องนอนเที่ยงคืน ตื่นก่อนนอนทีหลังเป็นแม่บ้าน
อา
เราต้องมีข้อ9คือรู้เพียรรู้พัก แล้วก็มีความรู้ด้านสุขภาพที่ดีค่ะ
อือฮึ
แล้วสิ่งสำคัญก็เข้าใจเรื่องกรรมในตัวของเราด้วยค่ะ
อือฮึแล้วพูดถึงการที่เรามารวมกันอยู่ตรงนี้เนี่ย ต้องทำยังไงบ้างอะวันวันหนึ่งเนี่ย
แต่ละวันคือการมากู้ชาติครั้งนี้รู้สึกว่าเป็นงานเบานะ
อ๋อเหรออ๋อเบากว่าการไปออกค่ายใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ คือจริงๆระหว่างค่ายสุขภาพกับการกู้ชาติที่นี่หนูยังรู้สึกว่า
ที่นี่สิว
งานกู้ชาติที่นี่แบบมันสบายมาก <laughs> ถ้าคือค่ายสุขภาพนี่ตั้งแต่ตื่นตั้งแต่ตี
สิวสิว ค่ะ
4:30ใช่ไหมคะ โอ้โห งานรันไปจนกว่าจะประชุมเสร็จ 4-5 ทุ่มเนาะ มันกิจกรรมตลอดเวลา
ทั้งวันอืม
มันแทบจะไม่ได้พัก
แล้วเราต้อง รับผิดชอบหลายส่วนที่นี่ก็มีอาหารให้เรา
ใช่ ใช่ค่ะ
คนนั้นก็ทำนี่ได้คนนี้ก็ทำนั่นได้
ค่ะ แต่ที่นี่เราเอาใจมาแล้วก็รับผิดชอบงานตามองค์ประกอบที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้มาแค่กองทัพธรรมอย่างเดียว
อืม
แต่มีพี่น้องประชาชนคปท.ศปปส.ที่แบบครั้งนี้ทำเราแบบเหมือนได้พี่ได้น้องจริงๆนะพ่อครูบอกว่าเฮ้ยเราทำกสิกรรมไร้สารพิษ แล้วก็มีสาธารณโภคี แล้วก็ความรู้ด้านสุขภาพนี่มาเชื่อมสัมพันธ์ทำให้หลักๆเลยนะ มันจะเกิดองค์ประกอบนี้แหละจะกู้ชาติ แต่พอมาเห็นรอบนี้จากการกู้ชาติหลายๆรอบนะคะ ครั้งนี้แกนนำ ต่างๆ คปท.ศปปส.กองทัพธรรมประชาชนไปดำนาร่วมกัน
<laughs> ใช่ไหม
ไปสร้างอาหารค่ะโอ้แล้วแบบเฮ้ย
ไปสร้างอาหารนะคะ
เป็นจริงอ่ะ
อันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์หมอเขียวนะคะคือเป็นคนดำริใช่ไหมอาจารย์หมอเขียวเป็นคนคิดก็ถือว่ามันก็เป็นความมหัศจรรย์นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของการที่แบบอะไรเนี่ยเธอมาทำอะไรกันเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมว่าแล้วก็ไป ปลูกอยู่ปลูกกินได้อีกอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ
รู้สึกว่ามันง่ายค่ะง่ายไปหมดเลย
ง่ายอะง่ายเพราะว่าเราปกติเราลำบากมาจนชินแล้ว <laughs>
ใช่ค่ะ ทำให้นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าที่บอกว่าตั้งตนอยู่บนความลำบากกุศลธรรมเจริญยิ่งและที่สำคัญก็ไม่ใช่มีแค่เราคือแบบ
มีความลำบาก จ้ะ
พี่น้องกองทัพหลวงพี่ป้านาอาของเราที่แบบคอยสนับสนุนแบบพืชผักคอยเป็นกำลังใจประจำเราต้องการสิ่งไหนท่านคอย support ตลอดเวลาแล้วเราก็มีหน้าที่แบบ
ค่ะ อะไร คอย support เรารู้สึก
มาอยู่ข้างหน้ากองหน้าร่วมกับพี่น้องประชาชนและที่สำคัญคือ
อา อืม
เรารู้สึกว่ามันหลอมรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นจากที่พวกเราทำสื่อเฉพาะเราพี่น้องประชาชนก็ได้มาเรียนรู้การทำสื่อด้วยนี่รู้สึกว่า
อืม
มันกระจายไปนะเข้าสู่จิตวิญญาณของแต่ละคนจากที่เราไม่รู้ที่นี่คือได้มีการพัฒนาตัวเองของแต่ละคน
อืม อืม
รวมทั้งพี่น้องคปท.ศปปส.ด้วยได้มีพูดคุย เคลียร์ปัญหากันเปิดใจกันนี่มันรู้สึกว่าเอ๊ะในนี้มันมีการอปริหานิยธรรมสารณียธรรม6พุทธพจน์7ก็คือว่าพี่น้องได้คนดีได้มาร่วมกันทำสิ่งที่ดีแล้วก็มีทิศทางที่จะทำร่วมกันปรึกษาหารือกันก่อน
อืม อือฮึอายุเท่าไรแล้วนะปีนี้
42ค่ะ
จริงเหรอทำไมดูหน้าเด็กอะเพราะอะไรอะ
คิดว่าเป็นเพราะว่าหนึ่งคือการที่เราได้อยู่กับหมู่มิตรดี อย่างที่สองได้มีความรู้สุขภาพและอย่างที่สามก็คือว่าการอยู่ท่ามกลางหมู่มิตรดีแล้วก็เรารู้จักกรรมของเรารู้จักว่าสิ่งไหนที่พฤติกรรมไม่ดีที่มีผลต่อด้านจิตใจของตัวเราแล้วก็คนอื่นเรารู้ว่าเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดที่ไม่เบียดเบียนใครเพราะครูบอกว่า
Delete
ธรรมะสองธรรมะสอง ระหว่างดีกับไม่ดี ดีกว่านี้ก็ยังมีอีกเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ตามฐานแล้วก็ไม่เบียดเบียนใครเราถึงจะเป็นสุขค่ะ
อืม ค่ะค่ะแล้วประทับใจอะไรที่สุดนอกจากงานง่ายว่าอุ๊ยมันสบายนี่ประทับใจอะไรอีกไหม
จริงๆประทับใจพี่น้องทุกภาคส่วนเลยค่ะ
ค่ะ
คิดว่ามันเหมือนแบบว่าการมาอยู่เล็กๆอย่างนี้จากที่เราเป็นจุดเล็กๆไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องโตไม่ต้องมีมวลมากๆอย่างนี้นะคะแต่ว่าการ
มัน ได้อะไรมากกว่านะมันแน่นคือคนมา
มันแน่นน่ะ มันแน่น แล้วเหมือนการสั่งสมองค์ความรู้สั่งสมความสามารถสั่งสมในการคบคุ้นพี่น้องสั่งสมในการปฏิสัมพันธ์แล้วก็
ค่ะ
ภูมิปัญญาในการที่จะ ไปสู่เป้าหมายว่าเราจะพัฒนาประเทศชาติของเราได้ยังไงนั่นก็คือการให้ประชาชนได้มี ปัญญาที่มากขึ้นแล้วก็มี เขาเรียกว่า มีทิศทางในการที่จะรู้ว่าสิ่งไหนมันถูกต้อง เพราะว่าในนี้ ไม่อยากเชื่อเลยค่านิยมของโลกมันเปลี่ยนไปมาก เด็กๆสมัยนี้เยาวชนสมัยนี้แบบถูกอบายมุขมอมเมาไปหมด จนรู้สึกว่าเอ้ย ใครจะสนใจชาติบ้านเมืองบ้างเนาะ
นะ
เฮ้ย คนโกงกลับมองเห็นว่า
เออ
เขาเป็นคนดี คนมีเงิน คนก็ไป
กลับมอง
สู่ฮกบูชาไปศรัทธา
อาๆๆ
แล้วก็ยกเขาปอปั้น ทั้งๆที่ไม่ดูเลยว่าเขามีความดีมากไหม
อืม
แล้วก็ไม่สนใจว่าผลเสียจะเกิดยังไงกับประเทศชาติอะตรงนี้รู้สึกว่าเนี่ยแหละโครงสร้างของประเทศเราจะถูกพัฒนาไป แล้วก็ถูกใส่ภูมิปัญญาที่ดีนี้ในการพัฒนาบุคลากรของประเทศชาติของเรา นี่ก็
อืม
คิดว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงประเทศชาติครั้งยิ่งใหญ่ แม้ว่าตอนนี้จะมีเศรษฐกิจที่
อืม สุดคือเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีเท่าที่ควร
ทรุด ใช่
จากหลายองค์ประกอบ
แต่ในร้ายก็ยังมีดีค่ะ ในร้ายก็ยังมีดีคือ
ค่ะ
พี่น้องประชาชนก็จะได้รู้ในว่าทำแบบนี้นะ รัฐบาลเขาทำแบบนี้นะ ดำเนินการแบบนี้เกิดผลเสีย แล้วเขาเคยคิดว่ามันสิ่งที่ถูกต้องเขาก็จะได้รู้ว่าเอ้ยมันไม่ใช่นี่นะ
อืม อืม
เขาก็จะเริ่มการเปรียบเทียบเหมือนเราปฏิบัติธรรมเป็นก็คือรู้จักเลือกว่าสิ่งไหนที่ถูกต้องและดีงาม
อืม
และเป็นผลที่ดีต่อครอบครัวสังคมประเทศชาติค่ะ
อื้อฮือเก่งมากเลยนะคะในการที่ เขาเรียกอะไรย่อยได้แล้วส่วนตัวนี่อาว่าอะไรมันในสื่อทั้งหมดอะนะในสื่อที่เราใช้อยู่อะไรที่มันเป็นตัวจุดประกายให้คนได้ติดตามเราง่ายที่สุดในตอนนี้นะเอาตอนนี้แบบที่ทุกแพลตฟอร์มเลยอะไรที่มันสำคัญที่สุดอะ หรือทุกแพลตฟอร์มสำคัญหมด <chuckles>
จริงๆ ทุกแพลตฟอร์มเนี่ยสำคัญหมด แต่ถ้าเข้าสื่อง่ายที่สุดก็คงเป็น TikTok นะคะ
TikTok อืม
แต่เขาก็จะมีข้อปิดกั้นเหมือนกัน แต่ถ้าเรารู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์ทุกสื่อ
ค่ะ
แม้ว่าจะถูกปิดกั้น แต่ว่าความจริงนั้นไม่ได้จางหาย ไม่ได้ทำให้เราท้อ
อืมๆ อืม
แต่เรากลับรู้สึกว่าเนี่ยนะ เอ๊ะ คนเข้ามาดูน้อย เราก็ไม่ได้รู้สึกทุกข์ใจเลย แต่เรากลับรู้สึกว่า เอ้ยเขาดูเยอะน่ะ เขาเสียเงินโฆษณานะเขาก็ได้คนอีกกลุ่มหนึ่งที่สนใจเรื่องที่แบบ
อืม
เอ้ย มันเกิดประโยชน์ไหม แต่สำหรับเราสื่อสารสิ่งที่เป็นประโยชน์ออกไปน่ะ เราได้คัดคนนะ
อืม
กลุ่มคน คนเข้ามาใหม่ คนเข้ามาเก่าจากการบอกเล่า จากการปฏิบัติสัมผัสจริงด้วย เราว่าสิ่งนี้ได้คุณภาพมากกว่า
ดีกว่า ได้คุณภาพกว่านะคะโอ้โฮก็
ค่ะ
ขอบคุณน้องอ๊ะมากๆเลยนะคะแบบโอ้โฮไม่น่าเชื่อเลยอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยโอ๊ยสาธุๆด้วยนะจ๊ะก็อยู่ทำงานช่วยกันไปนานๆนะคะก็วันนี้ก็ได้คุยกับส่วนใหญ่วันนี้เราได้คุยกับทีมสื่อด้วยกันเยอะนะคะเพราะว่าเราก็อยากจะให้ได้เป็นที่รู้จักกันนะว่าใครเป็นใครอะไรบ้าง
ค่ะ
คนที่เขาต้องการความช่วยเหลือต้องการเรียนรู้เขาจะได้มาหาถูกคนไม่ใช่ไปถามแม่ครัวนี่ตอนนี้นะคะเราก็มีน้องอะถามได้มีน้องพามีน้องจิ้มมีอะไรคือบางทีลุงป้าน้าอาเขาก็ไม่รู้ว่าพวกเราใครทำอะไรบ้างแล้วทีมสื่อนี่อาถือว่าเป็นเรื่องสำคัญถ้าเขาเข้าหาเราได้ง่ายเราสอนเขาได้ง่ายเขารู้จักเราเขาก็ได้มาถูกคนน่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมไม่ใช่แบบไปหาแม่ครัวแล้วไปถามเรื่องอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเราก็จะได้รู้จักกันว่าคนนี้ทำแบบนี้นะคนนี้ทำแบบนี้นะคะก็วันนี้ก็ดีใจนะคะที่ได้รู้จักน้องอะด้วยแล้วยังไม่เคยคุยกันยาวๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็แบบเก่งมากค่ะโอ้เจริญธรรมมากมากๆนะคะโอ้สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
เจริญธรรม
ขอบคุณค่ะพี่พาว
สำนึกดีนะคะนี่ดีใจดีใจได้คุยกับน้องอะ
ขอบคุณค่ะ